อำเภอแม่สาย ก็ น้ำก็มาตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าวันพระ ทำบุญใส่บาตรรับพรกันอยู่ก็ เจ็ดโมงกว่าแปดโมงน้ำก็มา ตอนนี้ ก็ น้ำก็ยังไหลเชี่ยว น้ำขุ่นแดงมากเนาะเป็นขี้โคลนมาเลย ก็ไหลเชี่ยวมากระดับน้ำก็สูงมาก เราอยู่ที่วัดผาสุการามหมู่บ้านไม้ลุงขน ก็ ยังไม่มี เรือกู้ชีพหรือว่า เรือ มาช่วยเรื่อง ข้าวน้ำภัตตาหารเนาะ ก็มีพระภิกษุสงฆ์สี่รูป องค์สามเณรแปดรูปแล้วก็มี พ่อศีลแม่ศีล แล้วก็ ศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดแล้วก็ กลับไปไม่ได้กลับไปไม่ทันที่บ้านก็ติดอยู่ที่นี่รวมทั้งหมดก็ ทั้งพระทั้งโยมก็ประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้าชีวิตแล้วนะ ก็ตั้งแต่เมื่อวานโยมมาทำบุญตอนเช้าก็ติดน้ำก็ยังไม่มี เรือ ภัตตาหาร หรือว่า ข้าวกล่องมาช่วย ศรัทธาญาติโยม ก็พอมี ของที่มาทำบุญก็ โยมเขาก็ประทังชีพไปได้เนาะ แต่วันนี้ก็ไม่มีของกินแล้วโยมเขาก็ เมื่อวานถือศีลแปดกันก็ มื้อเดียวก็ยัง บรรเทาได้ วันนี้ก็ถ้าเกิดว่า ใคร พบเห็นพบเจอหน่วยกู้ภัย หรือว่า เรือที่มาแจกข้าวกล่องก็บอกให้มาที่วัดผาสุการามด้วย ก็มีประมาณ เกือบสี่สิบชีวิตแล้วนะก็ยังติดอยู่ที่วัดยังไม่สามารถ ที่จะ ออกไปทางไหนได้